ครับก็ต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ พื้นนะครับ เราก็ต้องการจะยกมันขึ้นนะ ก็ที่ดีคือการที่แกนที่สามเพิ่มเข้ามาอ่าเนี่ย แกนที่สามเพิ่มเข้ามาเราก็ยกมันขึ้น เราจะยกเท่าไหร่เราใส่ ตัวเลขลงไปได้เลยนะมันก็จะกรอกเข้าไปที่ ช่องด้านล่างขวานะครับเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นหกหกศูนย์ มิลลิเมตร นะครับสมมติผม หกห้าศูนย์นะครับกดเลยฮะ เนี่ย อ่าตัวนี้นะครับเป็น extrude นะครับเป็น push pull ขอโทษทีครับ เป็น push pull ก็คือการยกขึ้นยกลงนะครับ เนี่ยยกขึ้นยกลงนะครับยกขึ้นได้ยกลงได้นะครับ ปึ๊บนะครับฝั่งนี้ก็ได้นะครับ surface นี้นะครับ กด escape ออกนะครับเพื่อไม่เอาคำสั่งนะครับ ด้านนี้ก็ได้นะครับ นะครับ escape ออกนะครับให้มันค้างคำสั่งเดิมให้มันให้มัน เป็นรูปแบบเดิมนะครับด้านนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ฉะนั้น ตัวนี้เราก็จะได้ กล่องนะครับ สี่เหลี่ยมขึ้นมาอย่างง่ายๆนะครับ อาจจะต่างจาก ทรี ดี ตัวอื่นนะครับที่เขามีกล่อง นะครับให้เรากรอกเลยนะครับ แต่ว่า Sketchup มันจะ ทำงานเป็นนะเป็นพื้นที่นะเป็นพื้นที่นะครับเป็น Surface นะครับ ประกอบประกอบประกอบกันเป็น โมเดลนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือ Sketchup เป็นโปรแกรมที่ สร้างโมเดลด้วย พื้นที่หรือ Area หรือ Surface นะครับ ประมาณนั้นนะครับนิยามของมันนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็กลับมาเป็น select ความมาเดิมนะก็จะเป็นรูปลูกศรนะ การหมุนนะครับ การหมุนนะครับให้กด scroll ตัวลูกกิ้งนะครับ อันนี้คือการซูมนะครับซูมเข้าซูมออกแต่ถ้าเรากดที่ลูกกิ้งนะครับ กดที่ลูกกิ้งนะครับลูกกิ้งของที่เมาส์เราสามารถที่กดที่ตัวลูกกิ้งนะครับถ้าเราไม่ไม่ ไม่ scroll ซ้าย scroll เข้า scroll ออกนะครับกดกดลงไปนะครับ มันจะขึ้นเป็น rotate นะครับแล้วเราก็ เอามือเนี่ยประคองเมาส์หมุนไปได้นะครับเนี่ย ยึดนะครับ ผมกด scroll แล้วหมุนนะครับ กด scroll แล้วลากเมาส์กด scroll แล้วลากเมาส์ กด scroll แล้วลากเมาส์นะครับ ซูมเข้าซูมออกกด scroll แล้วลากเมาส์นะซูม ซูมเข้าซูมออกกด scroll แล้วลากเมาส์นะครับ หรือกด scroll นะครับ เลื่อนไปนะครับหมุนซ้ายนะครับ ปึ๊บนะครับ นะฮะ คือกดลงไปแล้วก็กด scroll ขึ้น scroll ลงนะครับ มันก็จะกลายเป็น ขึ้น top top view กับ อ่า bottom view นะครับเราก็จะได้ นะครับการ การมองนะครับ ที่หลายๆมุมนะครับ อ่าทีนี้ ผมลบสี่เหลี่ยมออกก่อน นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้คำสั่งเส้นเรามาใช้คำสั่ง พวกนี้นะครับ เป็นพื้นที่เลยนะครับ กรอก x กับ y เลยครับมันก็จะได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเลยเหมือนกัน หนึ่งร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ ลูกน้ำนะครับ หนึ่งพัน ปึ้งนะครับ นี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเราสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้ ไปที่ หนึ่งพัน อ่าได้ลูกบาทหนึ่งคิวเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ น่ายืดได้หดได้เหมือนกันนะครับ escape ออกถ้าเราไม่ต้องการจะใช้คำสั่งนะครับอ่า นี้ผม ทำกล่องใบนึง นะครับ แปดสิบนะครับลูกน้ำแปดสิบ อ่าเท่าที่แปดร้อยครับ ลูกน้ำแปดร้อย ปึ๊บ สูงขึ้นมาแปดร้อยครับ นะครับการเลือกนะครับ คลิกรัวๆนะครับหนึ่งสองสามสามมา ก็คือ เนี่ยฮะ เอาใหม่นะ คลิกหนึ่งคลิกสองคลิกสามคลิกสี่นะ ต้องคลิกเร็วๆนะ คลิกซ้ายเร็วๆนะครับ อ่ามันคือการเลือกทั้งหมดนะครับ พอมันขึ้นเป็นสีสีน้ำเงินทั้งหมดเทาๆแบบนี้เราก็หยุดนะครับกด move ครับ ปึ๊บ ผมจะ move มันไปตามแกนนะฮะ แกนสีแดงไอ้สีเขียวเนี่ย เสร็จปุ๊บเรา move มันเข้ามาซ้อนกัน อ่าฮะ สังเกตว่าตอนแรกมันติดกันแล้วนะเอาใหม่นะฮะ ผมจะ move มันเข้าไปให้มันแทรกเข้ามาในนี้นะ อ่า โอเค นะครับมันก็จะกลายเป็นกล่องสองอันซ้อนกัน ถ้าเป็น Sketchup ทั่วไปนะครับ มันสามารถที่จะ combine กันได้ แต่ Sketchup ตัวนี้ มันจะไม่ยอมนะครับ ก็คือ มันไม่ให้นะมันให้เป็นตัวเดียว นะฮะ เนี่ยมันจะไม่ให้ มันไม่ให้มันมันไม่ให้มา ในเรื่องของการ นะฮะมันก็จะบอกว่าให้อัปเกรดนะอะไรเงี้ยอันนั้น มันก็จะกลายเป็นวัตถุนะครับ ซ้อนวัตถุนะครับ ของเราที่เป็นตัวฟรีก็จะได้ประมาณนี้นะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะยังไงเราไม่ได้ใช้ ที่จะเอาไปเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี แล้วพวกนี้ละนะครับ เราก็ใช้ในการทำหมดทำ document อย่างเดียวนะเราก็เขียนรูปเหมือนที่มองจากภายนอกไปอย่างเดียวนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ดูวิวได้นะ อ่า โอเค รูปตัวอื่นนะครับ รูปอย่างอื่นที่เราสามารถเขียนได้เบื้องต้นเลยนะครับ วงกลม นะครับ คลิก ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วใส่รัศมีนะครับถามว่ารัศมีเท่าไหร่ สมมติผมใส่เป็นหนึ่งร้อยนะครับอ่า ผมพุชพูครับ ขึ้นมาพันห้าร้อย นี่ครับ ก็ได้ทรงกลมนะฮะ เอาใหม่นะครับ ห้าร้อยฮะ อ่าโทษทีครับ สองร้อยนะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่งพุทพูนะครับ คลิกซ้ายไปทีหนึ่งนะครับ ใส่ไปพันสองร้อย เสร็จปุ๊บผมกลับไป select นะครับ คลิกให้ตรงกับ เขาเรียกอะไรนะวงกลมข้างบนนะครับ ให้เห็นแค่ขอบแค่นี้นะครับ ก็เข้าที่ สเกลนะครับสเกลคือตัวนี้ นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เราจะทำให้มันเป็นทรงกลวยนะครับ กด control นะครับแล้วก็ลากเมาส์เข้าไป control นะครับ ขอทีนะครับโทษที control อ่า อีกทีครับ control อีกทีครับ control อ่าครับ ทีนี้ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเรากด Control นะ แล้วเรา scroll เมาส์ซูมเข้าซูมออก ไอคอนมันก็จะขยายเล็กและใหญ่ไปด้วยนะ ก็ระวัง โอเคนะครับ คลิปที่สองก็ ประมาณนี้นะ การขึ้นแบบเบื้องต้นนะครับ โอเค สวัสดีครับ